สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มีดอก ลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับมือสองสภาพสวยเลยนะครับผมนะวันนี้มีเข้ามาสองดอก นะครับเป็น เอ็น พี อี นะครับผมนะตัวนี้เป็นไว้สามนิ้วนะครับผมไว้สามนะครับความทนทานทนทานแน่นอน นะครับส่วนราคานะครับอยู่ที่นะครับ อ ดอกละพันก็คือคู่นี้ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งดอกละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็เป็น สองพัน นะครับค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับค่าจัดส่งหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สำหรับการซื้อแบบโอนเงินนะครับผมนะ ใครที่สนใจก็สอบถามนะครับดอกใหม่ครับ สวยงามนะครับผมนะ อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับแต่ก็ดอกผมให้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นแบบปุ่มกดข้างหลังก็เป็นรูมี ตะแกรงกันฝุ่นนะครับมีมุ้งลวดกันฝุ่นนี่ครับไว้ใหญ่ครับสามนิ้วนะครับผมนะ โครงหล่อนะครับเอาไปทำเสียงกลางได้นะครับแปดร้อยวัตต์ตัวนี้นะครับมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ กระดาษดีนะครับแข็งนะครับไว้เดิมไม่เบียดนะครับหมวกไม่หลุดนะครับหมวกเดิมนะครับโรงงานนะครับราคาอยู่ที่ สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมค่าจัดส่งแล้วสองดอกนี้นะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้สินค้าอยู่กาฬสินธุ์นะครับเอาไปทำ mid low ได้ mid high ได้นะครับผมนะใครที่สนใจดอก เอ็น พี อี นะครับ ก็เอาไปใช้งานนะครับได้เลยนะครับผมนะ ไว้สามนะครับ ใช้งานได้ทนๆเลยนะตัวนี้นะสำหรับสายดันนะครับสายอัดเสียงกลางนะครับ แม่เหล็กสวยๆนะครับนี่แม่เหล็กใหญ่นะครับผมนะ เห็นไหมนะครับผม อ่าดอกนะครับสภาพดอกก็คือดูดีมากนะครับ ให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ก็จะมีฝุ่นหน่อยนะครับผมนะ ใครที่หาดอกไว้เปิดนะครับเสียงกลางนะครับ ซื้อมือสองประหยัดกว่านะครับผมนะเหมือนได้ของใหม่นะครับผม อ่านี่สวยๆเลยนะครับผมนะ อ่าสองดอกนี้ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อย นะครับผมนะแบบโอนเงินนะครับผมถ้าเป็นปลายทางก็มีบวกเพิ่มนะครับแล้วก็มัดจำนะครับนิดหน่อยนะครับผมนะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้านะครับสินค้าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะหรือเข้ามารับเองก็ได้นะครับนะเข้ามารับเองก็ได้มีเข้ามาสองดอกนะครับใครที่สนใจก็ รีบเลยนะครับราคานี้นะครับสวยงามนะครับ แปดร้อยวัตต์นะครับผมนะแปดร้อยวัตต์ของค่าย เอ็น พี อี นะครับร้อยสามใครที่ชอบโทนเสียงกลางหนาๆนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับดังไกลแล้วก็ให้ความหนานะครับผมนะของเสียงนะครับผมนะบางคนก็จะชอบบางๆนะครับก็แล้วแต่แต่ถ้าใครที่ชอบอ่าเสียงหนานะครับชัดนะครับแล้วก็ดังส่งดังไกลก็แนะนำตัวนี้เลยอัดได้เต็มที่ครับไว้สามนะครับทนมากนะครับงานของ เอ็น พี อี ไม่ต้องห่วงนะครับ โครงหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ สวยงามเลยนะครับใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ